ตอนที่สองร้อยเก้าสิบสี่ชื่อตอนว่าหยูชิง อะไรนะ เข้ามาก่อน ดูสิว่าในครั้งนี้ใครโดนฆ่าทำตามที่ฉันบอกซะ ผู้นำตระกูลตงฟางพนเนยออกมาด้วยความโกรธขอรับ หลังจากที่จัดการเรื่องนี้อยู่ครู่หนึ่ง ชายคนเดิมก็รีบรายงานผลขึ้นมา นายท่านเจอแล้วขอรับ เขาบอกผู้นำตระกูลเกี่ยวกับหลี่หยาง และระดับ เอ อีกหนึ่งคนที่ไปหมู่บ้านลั่วหยางด้วยกัน หลี่หยางนั้นคือหลานชายของเขา เขาค่อนข้างจะมีตำแหน่งที่ดีภายในตระกูล และเขาก็ถูกฆ่าด้วยเหตุผลบางอย่าง หา ฝีมือของเจ้าหลินเฟิงนั่นอีกแล้วงั้นหรือ ทำไมเป็นคนที่น่ารังเกียจแบบนี้นะ เจ้านั่นมันฆ่าคนจากตระกูลตงฟางของพวกเราเป็นผักปลาเลยนะ ฉันอุตส่าห์จะไม่สนใจอยู่แล้วเชียว ในเมื่อตอนนี้ฉันรู้ที่อยู่ของนายแล้ว เพราะงั้นฉันจะส่งระดับ เอส เอส ไปสองคน และฆ่าปิดปากมันซะ ผู้นำตระกูลตงฟางได้พูดออกมาด้วยความโกรธ เดี๋ยวก่อน ทันทีที่เขาพูด ชายอีกคนที่อยู่ภายในห้องก็ได้เอ่ยขึ้น เอ๊ะ ยินดีที่ได้พบขอรับ ท่านผู้อาวุโส เมื่อผู้รับใช้ได้เห็นชายชราอีกคน ก็รีบยกมือขึ้นทำความเคารพ ในขณะเดียวกัน เมื่อผู้นำตระกูลตงฟางได้ยินว่าอีกฝ่ายห้ามปรามออกไป เขาก็พลันเลิ่กลั่กก่อนที่จะพูดออกมา ท่านจะทำอะไร ทุกอย่างมันเกินกว่ากำลังของเราแล้ว ส่งคนไปก็ไม่ต่างจากส่งพวกเขาไปตาย อย่าไปยุ่งกับเจ้านั่นอีกในอนาคตจะดีกว่า พอพูดจบผู้เฒ่าไปก็ได้หายตัวไปเลย หา นี่จะปล่อยให้คนจากตระกูลตงฟางของพวกเราถูกฆ่าตาย โดยที่พวกเราทำได้เพียงแค่ยืนมองอย่างเดียวงั้นเหรอ ผู้นำแห่งตระกูลตงฟางได้ตะโกนออกมาด้วยความไม่พอใจ มีข่าวมารายงานขอรับนายท่าน คุณหยูชิง รองประธานสมาคมชิงหลง มาที่นี่ขอรับ ท่านในนั้นข้ารับใช้ของเขาก็วิ่งกลับเข้ามาอีกครั้ง พร้อมกับบอกข่าว อะไรอีก หยูชิงงั้นหรือ แล้วหมอนั่นจะมาทำอะไรที่นี่ ผู้นำตระกูลตงฟางที่กำลังอารมณ์เสียอยู่นั้น ก็เกิดอารมณ์เสียมากขึ้นกว่าเดิมเสียอีก เมื่อได้ยินข่าวจากคนรับใช้ รองประธานสมาคมชิงหลง เขาอยากจะเข้าพบกับผู้นำตระกูลตงฟางเสียหน่อย ก่อนที่ผู้นำตระกูลตงฟางจะได้โต้ตอบอะไรกลับไป ชายอีกคนก็เดินออกมา เขานั้นดูโศกเศร้า และก็รู้ได้เลยว่า เขาเองก็อยู่ในอาการที่ไม่ดี โอ้ น้องหยูชิงไม่ใช่เหรอน่ะ เหตุใดเล่าจึงดูเศร้าได้ขนาดนั้น เข้ามานั่งก่อน เฮ้ ไปเตรียมน้ำชามาหน่อย มาทางนี้เลย มานั่งลงก่อนนั่งลงก่อน แม้ว่าเขาจะดูอารมณ์เสียอยู่ณตอนนี้ แต่เมื่อแขกเข้ามาแล้ว เขาก็ต้องต้อนรับด้วยรอยยิ้ม เหนือสิ่งอื่นใด ตระกูลตงฟางและสมาชิกชิงหลงนั้น ต่างก็เป็นคู่หูกันมานานหลายปีแล้ว อืม น้องชายของฉันที่อยู่ภายใต้การดูแลของตระกูลตงฟางตายแล้ว เพราะงั้นคิดว่าฉันควรจะทำหน้ายังไงดีล่ะ ไม่เศร้างั้นหรือ ใบหน้าของหยูชิงนั้นดูมืดสนิทราวกับถ่าน หลังจากได้ฟังคำทักทายจากผู้นำตระกูลตงฟาง อะไรนะ น้องชายของนายไปตายที่ไหนกันน่ะ ผู้นำตระกูลตงฟางถึงกับช็อกเพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องนั้นมาก่อน ใครดูแลเรื่องนี้อยู่น่ะ ไปเรียกตัวมาหน่อย เขาแซงทำเป็นเดือดดาลขึ้นมา และสั่งกับข้ารับใช้ภายในห้องนั้น ขอรับนายท่าน ไม่นานนัก ชายวัยห้าสิบถึงหกสิบปีก็เดินเข้ามา นั่นมันตงฟางเหลียนไม่ใช่เหรอน่ะ เออ มาถึงตรงนี้ผมก็งงนิดหน่อยนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ตงฟางเหลียนมันถูกหลินเฟิงฆ่าตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่าผมจำผิดอ่ะ เออ อันนี้งงนะ อันนี้งง ก็ต่อกันครับเพื่อไม่เสียเวลา บอกมาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผู้นำตระกูลตงฟางได้ตะโกนถามออกมา แต่กระนั้นตงฟางเหลียนก็ไม่ได้พูดอะไร หากแต่ชายที่อยู่ข้างๆตงฟางเหลียนนั้น และกระซิบกระซาบที่ข้างๆหูของเขาแทน นายท่าน น้องชายของหยูชิง ถูกหลินเฟิงฆ่าตายภายในป่าดึกดำบรรพ์ที่ซึ่งอยู่ภายใต้เขตการปกครองของพวกเรา เราไม่สามารถตอบโต้อะไรหลินเฟิงได้เลย งั้นเหรอ ถ้างั้นบอกให้หยูชิงไปฆ่าหลินเฟิงดีไหมขอรับ ชายผู้มีสีหน้าน่ากลัวพลันกระซิบกระซาบออกมา เป็นความคิดที่ดีเลย หลังจากได้ฟังความคิดเห็นของอีกฝ่าย ผู้นำตระกูลตงฟางก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นความคิดที่ไม่เลวเลยทีเดียว เขารีบไปบอกหยูชิงในเรื่องที่น้องชายของเขาถูกอีกฝ่ายฆ่าตาย ซึ่งนั่นเป็นฝีมือของหลินเฟิง พร้อมกันนั้นยังแต่งสีปรุงกลิ่นเพิ่มเข้าไปอีกด้วย คำพูดของผู้นำตระกูลตงฟางนั้นทำเอาหยูชิงพลันโกรธจัดขึ้นมาเลย และในตอนนี้เขาก็อยากจะฆ่าหลินเฟิงแบบมากๆด้วย แต่การที่น้องชายของนายตาย นายต้องระวังตัวให้มากๆนะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีคนที่มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับเอสอยู่รอบๆตัวของเจ้าเด็กนั่นก็เป็นไปได้ ผู้นำแห่งตระกูลตงฟางพลันเตือนหยูชิงออกไป นั่นก็เพราะว่าการที่ใครสักคนสามารถฆ่าคนในตระกูลของเขาได้ อย่างน้อยๆก็ต้องอยู่ในระดับเอสขึ้นไป ดังนั้นแล้วคนที่คอยช่วยหลินเฟิงอาจจะเป็นพวกนี้ก็ได้ อย่างน้อยๆพวกนี้ก็ต้องเริ่มต้นที่ระดับเอสแน่ๆ อืม พวกระดับเอสทั่วๆไปก็ไม่ต่างอะไรกับมดปลวกในสายตาของฉันหรอก เมื่อพูดจบหยูชิงก็ได้จากไป แบบนี้ถือว่าส่งเขาไปตายฟรีหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเขายังดูประมาทแบบนี้ ชายที่อยู่ข้างๆผู้นำตระกูลได้เอ่ยถามขึ้นมา ฉันก็ไม่รู้ แต่ฉันก็ไม่ได้คิดอย่างนั้น เพราะคนคนนี้ต่างกับน้องชายของเขาอย่างมาก เขาร้ายกาจเอาเรื่องอยู่ ถ้าเป็นไปตามที่คนอื่นๆรายงานมา เขาน่ะไม่ได้ง่ายเลยที่จะถูกฆ่าตาย ในทางฝั่งของหลินเฟิงนั้น ที่ซึ่งกลับมาถึงบ้านของเขา ก็พลอยหลับไปพักใหญ่เลย เขาไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีก จนกระทั่งเที่ยงของอีกวัน และตัวของเขาเองก็ไม่รู้เลยว่ามีคนที่วางแผนจะฆ่าเขาอยู่ หลังจากตื่นขึ้นมาแล้ว หลินเฟิงก็มองไปยังภูเขา ทุกอย่างยังคงเป็นปกติ โดยเฉพาะเมื่อเขาปล่อยมังกรดำเอาไว้ ณ ที่แห่งนี้ มันก็ไม่มีสัตว์วิญญาณตนใด กล้าที่จะทำให้เกิดปัญหาในที่แห่งนี้ นอกจากนั้นที่นี่ยังมีหมีภูเขาอีกสองตัว ซึ่งทำให้ทุกๆอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาทั้งหมด เวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว และสามเดือนก็ผ่านไปไวเหมือนกับโกหก ภูเขาขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังนั้น ถูกปล่อยให้เช่าโดยหลินเฟิง ซึ่งตอนนี้มันมีพืชผักมากมาย งอกเงยขึ้นมานับไม่ถ้วนแล้ว สัตว์ป่ามากมายต่างพากันเดินไปเดินมา รวมไปถึงที่นี่ยังมีผลไม้มากมาย และก็มีผลไม้เกือบทุกชนิดบนโลกอีกด้วย ในตอนนี้นั้นจากภูเขาที่ไม่มีอะไร มันเริ่มกลายเป็นป่าที่หนาทึบ ซึ่งมีขนาดย่อมๆแล้ว ธุรกิจของหลินเฟิงเองก็กำลังเจริญเติบโต หวังเฮาหมิงและเติ้งเทียนฟู่นั้นก็ได้ขยายกิจการไปที่เมืองทางใต้ และในทุกๆเขตก็มีโรงงานของพวกเขาตั้งอยู่ ไม่เพียงเท่านั้น ภายในสามเดือน หลินเฟิงก็สามารถซื้อโรงกลั่นน้ำขนาดใหญ่ของเขตชิงเฟิงได้ ซึ่งบริษัทนี้พ่อของเจียงเสี่ยวไปเป็นผู้ก่อตั้งขึ้น ในตอนนี้อุตสาหกรรมของหลินเฟิงถูกแบ่งย่อยออกเป็นสามส่วนหลักๆ นั่นคืออุตสาหกรรมผลไม้ อุตสาหกรรมปรับปรุงสายพันธุ์ และอุตสาหกรรมการกลั่นไวน์ นอกจากนั้นทีมผู้รับเหมาของตูกังเองก็เกือบจะสร้างสถานีเก็บขยะทั้งร้อยแห่ง และรวมไปถึงบ่อบำบัดน้ำเสียที่สั่งเอาไว้จนจะเสร็จอีกแล้วด้วย ซึ่งนั่นทำให้หลินเฟิงต้องวิ่งวุ่นไปจัดการกับพวกขยะ และนำน้ำเสียเหล่านั้นออกไปเรื่อยๆ พร้อมๆกับสกัดออกมาเป็นสิ่งของด้วย ธุรกิจของเขามันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนในตอนนี้มีพนักงานมากมายที่สมัครเข้ามา คนพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นพวกที่เพิ่งจะมีความสามารถ และบางส่วนก็มีความสามารถอยู่แล้ว แต่เดิมแล้วที่นี่มีเพียงคนงานไม่กี่คนเท่านั้นที่มีพลัง แต่ในตอนนี้มีคนมากกว่า สามสิบ คนแล้ว ภายในบรรดาคนเหล่านี้มีมากกว่า สิบ คนที่ก้าวข้ามระดับ บี ไปแล้ว และอีก ยี่สิบ คนนั้นก็อยู่ราวๆระดับ ซี เท่านั้น แต่เหนือสิ่งอื่นใด พวกเขาเองก็เพิ่งจะมีพลังกันไม่นานนัก สำหรับคนกลุ่มแรกที่ติดตามหลินเฟิงนั้น พวกเขาแต่ละคนได้เข้าสู่ระดับ บี กันไปหมดแล้ว และในขณะที่ตูกังและหวังหานเองก็ทะลุไปถึงระดับ เอ แล้วเช่นกัน อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าระดับของหลินเฟิงจะไม่เปลี่ยนแปลงและต่างไปจากระดับ เอ ในเวลานี้ แต่ลมหายใจของเขามันมั่นคงและก็หนักหน่วงมากขึ้น ซึ่งนี่เองก็ทำให้ความแข็งแกร่งตามธรรมชาติของเขา มันสูงขึ้นเองตามธรรมชาติ ตลอดสามเดือนที่ผ่านมา ทุกๆคนต่างก็เปลี่ยนไปอย่างมาก ด้วยความรู้สึกนี้เหมือนกับว่าแต่ละคนกำลังพากันเกิดใหม่ และเนื่องจากธุรกิจของหลินเฟิงนั้นเติบโตและมั่นคงอย่างรวดเร็วขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นหลินเฟิงจึงซื้อห้องสูตรภายในเขตนี้ไว้ให้กับมู่ชินชินด้วย เพื่อที่เธอจะได้อยู่ที่นี่ได้ วันนี้เป็นวันที่ไม่ต้องทำอะไรมากมายนัก ดังนั้นหลินเฟิงจึงยังคงนอนอยู่จนกระทั่งเสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นมา ฮัลโหล นั่นใครน่ะ หัวของเขายังจมอยู่ในหมอน ขณะที่หูของเขาแนบอยู่กับโทรศัพท์ ในตาเซ่อเอ๋ยตื่นได้แล้ว เสียงหวานได้เอ่ยกลับมา โอ้ ชินชินหรือ ทำไมถึงโทรมาแต่เช้าจัง ได้ยินดังนั้นหลินเฟิงจึงได้ถามออกไปด้วยเสียงงัวเงีย ถึงแม้ว่าหลินเฟิงยังคงสับสนอยู่ในตอนนี้ แต่เขากลับสามารถได้ยินเสียงของอีกฝ่ายได้อย่างชัดเจน ก็คิดถึงนายนี่นา เสียงที่เป็นมิตรพันดังออกมาจากอีกฝั่ง อ๋อ ฉันก็คิดถึงเธอเหมือนกัน หลินเฟิงได้ตอบกลับไปอย่างสบายๆ ฉัน ขณะที่กำลังจะพูดเรื่องนี้ มัวชินชินก็หยุดไป เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไร วันนี้ฉันคิดถึงนายมากๆเลย นายออกมาข้างนอก แล้วก็อยู่กับฉันได้ไหมวันนี้ มูชินชินได้ถามออกไป วันนี้เหรอ ได้สิ รอก่อนนะ